สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับเบิ่งอยู่ทางช่องสาวอังคาร channel ค่ะ สาวอังคารกะ บ่ได้ไปไสเนาะค่ะมื้อนี้ก็เลยเห็นบักม่วงกำลังเริ่มเหลืองค่ะก็เลยจะมาเก็บ บักม่วงค่ะค่ะไปค่ะไปเก็บบักม่วงกับสาวอังคารค่ะ สาวอังคารก็ได้เก็บมาแน่แล้วเด้ค่ะนี่ค่ะได้หลายเติบแล้วค่ะบักม่วงค่ะม่วงเฮิมค่ะม่วงสามฤดูโชคอนันต์สามฤดูค่ะ ไปค่ะเก็บกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เว้ยเหลืองๆเฮิมๆนี่ค่ะ ค่ะเก็บไปไว้ก็เก็บบ่มเนาะค่ะนี่ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเอาไว้ให้เหลืองคักหลายย่านแมงวันทองเจาะค่ะก็เลยจะเก็บละบ่มค่ะ นี่งามเลยค่ะ เหลืองส่ำนี้สาวอังคารก็เก็บไว้เลยค่ะบ่มเลยค่ะ กินจะกรอบๆหวานๆเนาะค่ะโชคอนันต์เนาะผู้ใดมักกินแบบกรอบหวานก็นี่เลยค่ะแนะนำให้ ปลูกโชคอนันต์เลยค่ะก็แซ่บคือกันเด้อค่ะ ค่ะ อยู่สูงค่ะอันนี้ค่ะสาวอังคารก็จะได้จองลงมาเอาค่ะ เหลืองค่ะกำลังกินแซ่บเลยเด้อค่ะส่ำนี้ค่ะ กำลังกินแซ่บเลยค่ะปาดออกไปข้างในเนี่ยจะออก หวานกรอบค่ะ เนื้อออกจะหวานกรอบแต่ว่าบ่นิ่มมากค่ะจะออกกรอบมากกว่าค่ะถึงจะสุกแล้วก็ยังกรอบอยู่ค่ะ มีความกรอบอยู่ นี่ก็เก็บได้แล้วค่ะบ่มได้แล้ว สาวอังคารพาย่างมาเบิ่งต้นเชอรี่ค่ะ เชอรี่ค่ะ กำลังสุกค่ะ เชอรี่กำลังสุกค่ะแดงๆเลยค่ะ ชิมเชอรี่กันค่ะ ได้เชอรี่ค่ะชิมเชอรี่ค่ะ อร่อยอยู่ค่ะเชอรี่ โรดได้ค่ะเม็ดขิงค่ะ เดี๋ยวบ่กินเม็ดค่ะ ได้ละ ได้มาสองหน่วยค่ะ ได้ออกแดงๆนี่หวานเด้อค่ะ แต่ลองชิมสี ยังบ่เข้าสีค่ะ ออกสีส้มๆแน่ค่ะ รสชาติเป็นไง ก็ออกส้ม ออกเปรี้ยวค่ะ เปรี้ยว เปรี้ยวหวานค่ะ เม็ดเพิ่นก็จะเยอะแน่เนาะค่ะ เพราะว่าเป็นเชอร์รี่ เชอร์รี่มานัวค่ะ จะเม็ดหลายแน่ค่ะ แซ่บค่ะ สำหรับคนที่มักกินของเปรี้ยวนะคะ แต่ว่าก็บ่ถือว่าเปรี้ยวมากค่ะ เปรี้ยวออกหวานอยู่ค่ะ เชอร์รี่ค่ะ เป็นแดงๆอยู่ข้างบนค่ะ เพิ่นนี่จะสุกได้บ่โดนเด้อค่ะ สุกได้ประมาณมื้อที่สองก็ร่วงแล้วค่ะ ร่วงไวค่ะ อยู่บ่โดน สุกได้มื้อหนึ่งมื้อสองก็ร่วง หลุดร่วงแล้วค่ะ นี่ของเพิ่นค่ะ ยม ยมก็กำลังติดลูกค่ะ ค่ะ บรรยากาศหน้าบ้านค่ะ หน้าบ้านสาวอังคารค่ะ ต้นทับทิมกำลังเป็นดอกค่ะ ดอกดกเต็มต้นเลยค่ะ ต้นไม้เขียวขจีเลยจ้ะ ม่วงสาวอังคารเก็บได้ค่ะ นี่ค่ะ เก็บอยู่สวนนั่นล่ะค่ะ เก็บอยู่สวนหน้าบ้านค่ะ มักก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้สาวอังคารแหน่เด้อค่ะ เพื่อพ่อแม่พี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอังคารค่ะ ค่ะ สุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์กันหมดสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ สาวอังคารเก็บบักม่วงแล้วก็ไปให้พี่ทิศเอาไปฝากยายค่ะ